เดี๋ยวจะให้ไม่ลกโออากาศเป็นใจนะทั้งฝนทั้งแดดมืดครึ้มมาแล้วอีกมุมหนึ่งของกอะห่องกงนะคะสวยงามวิวสวยมากอันนี้เปิดใหม่นะคะ

行入去嘅，入啲应该影唔到